ตลาดสดพระราม 4 รวมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นจับเลี้ยงสุดเย็นเย็น AIS 5G
คนมาทางนี้กันแล้วเร็ว
เอามานี่มา ยืนตรงนั้นก็ได้ยืนตรงนั้นก็ได้
เดี๋ยวไอ้หมวยเล็กนะจะมาสอนท่าบริหารร่างกายนะเวลาอยู่ร้านจะได้ออกกำลังกายกันอย่านั่งเฉยๆสุขภาพจะได้ดีๆ
อ่ะ แกว่งมือไปข้างหน้าปั๊บหายใจเข้า แกว่งมือไปข้างหลังหายใจออกทำแบบนี้ตามไปเรื่อยๆหายใจเข้าหายใจออก
เจ๊หนูเมียวเขาออกกำลังกายกันเนี่ยมานั่งเฉยตึงกระทืออยู่ได้ยังไงเนี่ย
เอาเฮ้ย พี่เมียว
เหนื่อย
เอาอย่างนี้เจ๊ไม่ต้องกลัวเหนื่อยเลยนะน้ำตัวใหม่ของอิชิตัน นอกจากจะแก้กระหายแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์เพราะว่าผสมวิตามินบีรวมด้วยนะหอมด้วยเจ๊แม่แม่จ๋าเอาไปเลยไปแบ่งกันจ้านี่
พี่เอนี่เขาบอกด้วยนะว่าผลิตด้วย Smart Technology จากญี่ปุ่น
ฮะ
ช่วยปรับสมดุลเพราะว่าฤทธิ์ด่างอ่อนจะช่วยปรับสมดุลของร่างกายจากสภาวะความเป็นกรดที่เกิดจากการใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะนี่มันเป็นน้ำที่ไม่ใช่แค่น้ำเปล่าธรรมดา
อะไรนะ
เมื่อกี้
ไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดารถเมย์งงอะไรหรือเปล่า
น้ำเปล่าธรรมดาใช่
เอ้ากูชิม
ทำไมก็นี่ไงก็น้ำจะเป็นน้ำอะไรล่ะ
ชิมสิ
ไงล่ะ
ชื่นใจมีกลิ่นหอมอ่อนๆอย่างนี้นะเดี๋ยวซื้อติดบ้านไว้แล้วจะดื่มทุกวันเลยให้ทุกคนที่บ้านได้สดชื่นทุกคนดื่มทุกวันดีทุกวันมีประโยชน์นะจ๊ะเด้
อะ
เด้อ
อ
วันนี้หมวยจะพาไปเที่ยวไหนจ๊ะ
วันนี้รถเมย์จะพาไปอร่อยฟินกินฟรีกันที่ตลาดเทศบาลจังหวัดชัยนาทค่ะจะมีอะไรเด็ดเผ็ดซ่าบ้างตามเราไปดูเลยจ้า
มาเที่ยวเมืองชัยนาททั้งทีนะครับก็ต้องมาเติมพลังกายกันที่ตลาดเทศบาลนะครับเป็นตลาดเย็นที่คึกคักมากๆไม่แพ้ที่อื่นเลยละครับของกินก็ละลานตามากเลยแต่จะมาสะดุดตาก็ที่ร้านแตงโมเนี่ยแหละครับ
ร้านแตงโมกันกลางตลาดเลยค่ะกลางแต่ว่าไม่ค่อยเห็นแตงโมพันธุ์นี้ซอนย่านี่ชื่อพันธุ์
ค่ะ อันนี้พันธุ์มาใหม่ค่ะ อันนี้สัญญาคือตัวนี้ อันนี้คือทำอัพค่ะ
ทำอัพชื่อมันชื่อทำอัพ
คือเกรดที่ขึ้นห้างค่ะ แต่อันนี้มันจะลูกเล็กหน่อย ก็เลยเอามาเล
อ๋อเหรอคะ
อันนี้จะหวานกรอบมากเลยค่ะ ถ้าใส่ตู้เย็นนี่
สีฉ่ำมากเลย
อยู่ ได้ค่ะ จะอยู่ได้5 วัน จะหวานกรอบมากเลยค่ะเป็นพันธุ์ใหม่ค่ะ
อันนี้หวานกรอบ แล้วถ้าเป็นซอนย่าล่ะคะซอนย่า
เป็นสัญญานี่อันนี้จะเนื้อจะหวานฉ่ำ อันนี้เป็นพันธุ์ดั้งเดิม
หวานฉ่ำ อันนี้ก็3ลูก50เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ปนกันที่3 ลูก 50
หมูสะเต๊ะหมดแล้วเหรอคะขายบ่าย 2ตอนนี้ประมาณ 5 โมง
เอาเริ่มชิมเลยชิมได้เลยชิมได้เลย
คือไม่ใช่อะไรนะคะ5 โมงคือหมดแล้วนะนี่คือแม่เก็บไว้ให้ชิมนี่คือขายเสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว
เสร็จแล้วแกกลับบ้านรอโดยเฉพาะเลยเนี่ยขายไม้ละ5 บาท
เนี่ยเหรอเยอะนะ
จ้า
ดีดูเนื้อสิคะ5 บาทเนี่ย แน่นๆเลย เจ๊ปรางหมูสะเต๊ะต้องรีบมาค่ะมาช้าอดหมดกินแน่นอนเลยขายอยู่3 ชั่วโมงเลิกกลับบ้านแล้ว
ตลาดนี้เขาตั้งร้านกันตั้งแต่บ่าย 2เลยนะครับบางร้านเนี่ยอุ้ยขายดิบขายดี 4-5 โมงเย็นเนี่ยหมดแล้วที่สำคัญนะครับสนนราคาเป็นมิตรมากๆเลยนะครับไม่เชื่อมาดูร้านผัดไทยร้านนี้เลยนะครับ
โอ้อาหารที่นี่ราคาดีมากจริงๆค่ะเดินเข้ามาทุกร้านนี่บอกเลยว่าแบบ คนเยอะทุกร้านจริงๆอย่างร้านนี้เป็นผัดไทยห่อละ20 บาทนะ อย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ห่อละ20 บาทปลาทอดก็ห่อละ20 บาทเนี่ยราคาดีทุกอันเลยค่ะขาย20 บาทนี่มาสักพักแล้วไหมคะ
8 ปีแล้วค่ะ
ขาย20 บาทมา8 ปี
ค่ะ
ได้กำไรไหมเนี่ย
ก็ได้นะคะ แต่ได้น้อยหน่อยเราพออยู่ได้
โอ้ดูสิไม่ค่อยเห็นแบบ20 บาทแบบนี้มานานแล้วเนาะ
ค่ะ
ถ้าอยากกินฟรีคุณผู้ชมบอกเลยว่ามันง่ายจริงๆแต่ตามรถเมล์ไปว่าทำยังไงถึงจะได้กินผัดไทยแสนอร่อยนี้แบบฟรีๆค่ะ
ต้องบอกว่าโอ้มัน easy easy มากๆเลยนะครับ <laughs> เพียงแค่มองหาบูธ AIS นะครับคุณผู้ชมก็สามารถอร่อยฟินกินฟรีแบบรถเมล์ได้แล้วล่ะครับ
AIS Point มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีจัดเป็นปีที่ 6 แล้วค่ะวันนี้ที่ตลาดเทศบาลจังหวัดชัยนาทเราให้ลูกค้า AIS และ AIS Fiber มาอร่อยฟรีกว่า 100 ร้านค้าค่ะโดยการรับสิทธิ์นะคะผ่านการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชัน My AIS หรือว่าจะกดรหัสเพื่อแลกรับคูปองก็ได้เช่นกันค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมใช้ AIS Point 1 คะแนนเท่านั้นนะก็สามารถแลกรับความอร่อยฟรีมูลค่า 50 บาทไปได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถนำคูปองไปแลกตามร้านค้าที่มีธง AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีได้เลยนะครับโดยเฉพาะเมนูปลาแม่น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอย่างร้านปอปลาทอดชัยนาทนะครับร้านนี้ก็สามารถใช้คูปองอร่อยฟรีมูลค่า50 บาทได้เช่นกันครับ
ร้านนี้ปอปลาทอดชัยนาทมีแต่เมนูปลาทอดสารพัดเลย
ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ
โอ้
ปลานิล
ปลากระพง
แดดเดียวค่ะ
ค่ะ
ลาบปลาช่อนค่ะ
ลาบปลาช่อน
ลาบปลาทับทิมค่ะ
แล้วมีปลาตัวเล็กตัวน้อยนี่อะคะ
อันนี้ทิมปลาซิวน้ำจืดนะคะ ปลาร้ากล้วย
คือปลาสารพัดเลยค่ะแล้วมีตั้งแต่เมนูเริ่มราคาที่เท่าไหร่คะ
30 บาท
30 บาทพี่เขาบอกว่าเขาทอดกันไม่ทันเลยทีเดียวอะค่ะ
30 บาท ทอดไม่ทัน
อันนี้ปลารากกล้วยทอด50 บาทแล้วก็ไปกินกับข้าวต้มนะร้อนๆแบบนี้นะข้าวต้มแค่ถุงละ5 บาทเองแค่นี้ก็คืออิ่มไปละ1อิ่มนะจ๊ะที่สำคัญร้านนี้นี่เขารับคูปอง AIS Point มื้อนี้ฟรีวันนี้ฟรีด้วยดังนั้นเนี่ย50 บาทรถเมล์ฟรีอยากให้ข้าวต้มเพิ่มอีก5 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ที่ตลาดเทศบาล 5 จังหวัดชัยนาทนะครับเขามีร้านค้ามากกว่า 100 ร้านให้ได้เลือกซื้อนะครับจะอิ่มกันแบบเป็นคู่หรืออิ่มกันทั้งครอบครัวก็ได้เลยนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรม AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีนะครับที่จะตระเวนจัด 77 จังหวัดทั่วไทยตลอดทั้งปีนี้ได้เลยนะครับไม่แน่นะครับอาจจะเป็นตลาดใกล้บ้านคุณผู้ชมก็เป็นได้ครับ
ซื้ออะไรคะ
ครับ ซื้อข้าวต้มมัดซื้อขนมถั่วแปบขนมเทียนครับผมทั้งหมดนี้กินฟรีแจกเพิ่มเพียง10 บาทเท่านั้นครับผม
เฮ้ยอย่างนี้ก็สุดยอดเลยดิ
ยอด ใช่ครับ
อยากจะชิมความอร่อยอาหารท้องถิ่นเมืองชัยนาทก็มากันที่ตลาดเทศบาลอยู่กลางเมืองเลยละครับส่วนครั้งหน้าจะไปอร่อยฟินกันที่ตลาดไหนไปฟังรถเมล์พร้อมๆกันนะครับ
AIS Point มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีตลาดถัดไป 20-22 ตุลาคม ตลาดศาลเจ้าม่าเจ้าโปจังหวัดพังงาค่ะ 22-23 ตุลาคม ตลาดนัดคลองโถมอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง 27 และ 30 ตุลาคม ตลาดพรีเมียร์มาร์เก็ตจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะคะ
ชัยนาทเนี่ยบางคนก็ขับรถผ่านไปจะไปนครสวรรค์ไปอุทัยขึ้นเหนือเนี่ยนะคะจริงแล้วที่เที่ยวเยอะนะคะเข้าไปเที่ยวเลยมีทั้งสวนนกมีตลาดเก่าสัพพยามีวัดวาอารามเก่าแก่สวยงามอีกหลายวัดมากจากกรุงเทพก็ไปเที่ยววันเดียวได้เลยขับรถกลับนี่ไง
ชัยนาทอุทัยนครสวรรค์ไปได้หมดเลยเส้นนั้นนะฮะที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมจ๋าถ้าเกิดว่ากำลังหาที่กินอยากฟินกับที่เที่ยวก็อย่าลืมตลาดสดพระราม4ของเรานะครับมีเรื่องราวดีๆมาให้ชมทุกเย็นวันเสาร์แบบนี้นะครับ
จ้ะ ครับ
ถูกต้อง
วันนี้หมดเวลาลงแล้วเรา3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณได้สุขใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมาย
โพลีพลัสจัดให้